ผมแพทพัชรพงษ์สุนทรเจริญวงศ์ครับตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะครับก็คือผมเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อนเป็นเพราะว่าแบบไม่รู้ว่าคิดเราต้องถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดยังไงซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็คือโดนเข้าใจผิดตลอดเลยแล้วก็เคยคิดเป็นปมมาตลอดว่าจริงๆถ้าเกิดแค่พูดเก่งนะชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย พอผมถูกแบบเขาเรียกว่ามีบทบาทให้ต้องแบบพูดอาจจะต้องเชื่อมโค้ดกับคนใหม่ก็ดีหรือพูดใน House Meeting ก็ดีหรือว่าพูดใน Academy ก็ดีเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ตอนเนี้ยเรากำลังทำงานชนิดนึงที่มันต้องอาศัยทักษะการพูด เราจะมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนพูดไม่เก่งไปเรื่อยๆผมว่าไม่ได้แล้ว มันต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว ตอนนั้นก็เลยมาเริ่มหัดพูดแบบจริงจังเลยครับเพราะไม่อยากให้คนรอบข้างเสียใจ คือเราจะเป็นในสิ่งที่เราเนี่ยเสพสื่อ แล้วก็เขาเรียกว่าสังคมที่เราอยู่กับเพื่อนที่เราคบ พอสังคมที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นสังคมคนหุ่นดีผมลดมา40โล ก่อนหน้านั้นน่ะถ้าเกิดเรามา Legacy แล้วก็คิดอย่างเดียวเลยว่าเราจะทำเงินได้เดือนละกี่หมื่นหรือกี่แสนนะ ผมว่ามูลค่าของมันเนี่ยยังไม่เต็มที่ศักยภาพของ Legacy เนี่ยมันคือชีวิตที่เปลี่ยนไปทางด้านมิติสุขภาพแล้วก็ตัวตนคนใหม่เลยทีเดียว หนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยนแน่ๆถ้าเกิดสมมติว่าแบบหลังมาทำ Legacy เลยนะครับ ก็คือมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการพัฒนาตัวเองแล้วก็การกล้าที่จะเป็นใครบางคนที่คุณเนี่ยอยากจะเป็นเพราะที่นี่ไม่มีใครเนี่ยจ้องจะแบบเหยียบคุณแต่มีแต่คนเนี่ยจ้องจะแบบผลักดันคุณขึ้น เราอาจจะไม่เคยถูกเชื่อถือเลยตอนสมัยเรียน เราอาจจะไม่เคยถูกเชื่อถือเลยตอนเป็นลูกน้องเขาในพนักงานบริษัทแต่ในธุรกิจ Legacy เนี่ยเราถูกคนอื่นเชื่อถือในตัวเราได้นะเรามีค่าได้